น้ำยาปู ปูก้อนเน้นๆ น้ำยาปักใต้ ไข่ปูเน้นๆ ปูมาชิ้นโตๆแบบนี้เลยทุกคน ใหญ่เต็มคำจ้า ฟิน ที่ขนมเส้นคุณย่าพัทยานะ จะบอกว่าคนเยอะมาก แนะนำให้มาก่อนเที่ยงจ้า นี่ตำไหลบัว อัญชันทอด ผัดไทยปลาอินทรีคอหมูทอด ไก่ทอด ส่วนนี่ข้าวหอยเชลล์ทอดกระเทียม หอยเชลล์ตัวใหญ่เบิ่มๆมากเลยทุกคน แต่ทีเด็ดของที่นี่ก็คือขนมจีนน้ำยาปู ที่นี่เขาไม่ห่วงเครื่องนะ เข้มข้นทุกคำ ปูล้นๆ กินเต็มปากเต็มคำเลย ที่สำคัญเขามีผักให้หยิบเยอะมากเลยนะ บริการตัวเองได้เลย อยากให้มากินของอร่อยกัน ที่ขนมเส้นคุณย่า บางละมุงพัทยา มากินกันเยอะๆนะ